สวีดัส สวีดัส มาแล้ว มาแล้ว มาแต่ไสน้อพ่อใหญ่ ไปไสมาว่าหั่น คือบ่เห็น
ในบ้าน
ในบ้านไปเฮ็ดหยัง
หาเอากันไฟ
กันไฟ กันไฟคือหยัง
หาเอากกงิ้ว
โอ้ กกงิ้วเอามากันหางเนี่ย
แม่น
โอ้ย นี่คือบ่ตรงดอกเว้ยนี่แหม โอ้ย นี่แหม มัดลวดจั่งใดยังมัดบ่ตรง เบี้ยว
ใส่ปัญหา
แต่ว่าให้มันอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวอธิบายเอง
ข้อยสิกันหางให้เด้อ ให้ข้อยกันงามๆ เด้อ
ฮะ
ข้อยสิกันเองเด้อหางเด้อ เจ้ากันบ่งามว่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแนวมากันหางกันพี่น้อง ไปสำรวจไม้งิ้วมา ป๊าด เจ้าตัดต้นมันมาหมดเลยตินี่
โอ้ย เอาไว้เขาก็สิตัด
ฮะ โอ้ย แต่เสียดายเด้อ เอาปลูกได้บ่พ่อนี่พ่อ
สิมาปลูกมันละ
เอาเหง้านี่ไปปลูกได้นี่ เหง้าเก่ามันตัวนี่ ป๊าด เจ้าปลูกต้นงิ้วติดข่อยก็บ่งึดแท้ นี่ครับพี่น้อง เราปลูกไว้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเด้นี่ เนี่ย ไม้งิ้วเนี่ย ก็คือประเพณีเพิ่นก็เว้าง่าย โบราณโบราณเนาะ ใช้มาแต่ใดนี่ คือกาบงิ้ว กาบงิ้วเอามากันหางไฟเนาะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเนี่ย พี่น้องอาจสิบ่เข้าใจ ผู้บ่เคยรู้จักนี่ พี่น้อง กาบงิ้วนี่ นี่คือประโยชน์ของคุณสมบัติของไม้งิ้วเนาะครับ คุณสมบัติของไม้งิ้วคืออะไร ที่บอกให้ฟัง เนี่ย มาปอกกาบมันออกจักหน่อยเนี่ย ตัดประมาณนี้ล่ะ ปอกกาบมันแล้วก็สิมากันไฟไว้ท้ายนี่ ท้ายนี่ เนี่ย มาใส่ท้ายนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ตอนนี้ให้หัวหน้าเพิ่น เอา คือเอายางมา คือบ่เอาฟางดึกโลด มันสิดึง เอาสิดึงเล็งเสียกก่อนติ
บ่ ให้มัน
บ่มัดเข้าไปดึงเสียกก่อนติ
ให้มันแน่นซอยกัน
บ่แม่น เอา อันดับแรกข้อยว่าเอาเสียกมาเล็งก่อนติ ถ้ามันคือแล้วจั่งมัดฟาง มันจั่งบ่ได้แกะ อีหลีเด้พ่อแหลม โอ้ย ข้อยว่ามาตัวนี้มันบ่ดีว่ะ เอามาตัวนี้มาเล็ง เดี๋ยว มันบ่ได้ตรง บ่ได้เที่ยง บ่ได้ว่ะ บ่งามดอก เอาเบิ่งกัน เอายกออกมาใส่นี่ดู เอา ยก ยก เออ มันได้ว่างามดอก เบิ่งดึงเสียกเบิ่งกัน งามก็จั่งว่างาม ประมาณนี้พอดีแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ตามสายตาบ่งาม จับหางให้เด้อ ตรงๆ มันสิงามมาแต่ไสนี่
งามบักหลายเลย
งามมาแต่ไสเด้นี่
แม่นแล้ว มันบ่เคิงเนาะ มันบ่เคิงบั้งเนาะ
นี่เคิงบั้ง มันสิงามมาแต่ไส ก็เบิ่งในเพียงนั้นมันส่งซื่อๆ เอาหางออกก็ดี มันก็เสียบตัว เออ นี่ล่ะ ไม้ขีดหนึ่งอะ กับไม้ขีดเฮาขอล้มนั่นน่ะ เนี่ย กระโปงมือหนึ่งอะล่ะ หากคันออกหลายไปอย่างนี้แล้วก็เบิ่งฮูไฟแล้วมันก็พอดีเด้ล่ะ มันเบิ่งก็ฮู้อยู่ แต่ว่าเฮาก็มาดึงเพื่อให้ความแน่ใจซื่อ อยากใส่ก็ใส่นิดนึงนี่ เอาแป๊ะๆ หน่อยๆ มาห้องหน่อยจังมัดนี่ นิดเดียวเนี่ย ใส่นิดเดียว
แล้ว
นี่ทางก้นเจ้าเห็นว่านี่ นี่ นี่ บ่ว่าแล้วดอกเนี่ย น้อยนึงเนี่ย เนี่ย เศษมันเนี่ย เศษเก่ามันเนี่ย นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ เศษเก่ามันนั่นน่ะ นิดเดียวนึงแม่เนาะ ว่าสิเป็นหยังเนาะ อย่าไปใส่หลายเด้อ หลายๆ หางออกเด้
ตีออกกันนะ
เอา ตีเอาผู้เดียวบ่ได้ติ
ได้แต่แนวเป็น
เอา เอา โอ้ย ก็แกะยางออกใส่รถเปียง มันสิเป็นหยังไงนี่
บ่ บ่ เอา
เอาดึงแฮงๆ ดึงออกไป
โอเค
เอา ไว้ใช้กันจะมีดเจาะเอาก็ได้ดอก เบิ่งบัดนี้ เอามาดึงอีกไหม เอาเชือกมาดึงอีก
พอดีบัดนี้
เพื่อความแน่ใจตัว
พอดีบัดนี้
การเฮ็ดวิทยาศาสตร์เนี่ย ด็อกเตอร์แหลมไหม บั้งไฟนี่มันเล่างามเด้อ พอดีแล้วบัดนี้ นิดเดียวเท่านี้ เอาบักสะจวด เอา จัดการ จัดการเลย มัดฟางเลย นี่ล่ะ มัดอันนี้ล่ะ มันจังหมุนได้ ขาตัวนั้นมันต้องขาล่างนั่น ขาตัวนี้มันขามัดเนี่ย
โอ้
เอา
สิได้หาอัน
หาหยังก็เฮ็ดโลด เอา
อันนั้นมาใส่อีกอยู่
หาหยัง
โอ้ย
โอ้ย มีแต่โอ้ย คนถามมันจังโอ้ย สวยมัน
เวลาหลายอยู่ เฮ็ดดีๆ นะ
เออ ก็อย่าฟ้าว แต่ว่ากันหางนี่ข้อยสิกันให้
เออ
เพราะว่าข้อยมันกันดีเด้ กันรายละเอียดเด้ สิบ่ให้มีคำว่าหางขาด มันสำคัญอยู่บั้งไฟโตน ครับพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็บัดนี้ก็สิมัดฟาง มัดฟางแล้วก็มาเล็งทางให้มันตรง แต่ว่าเล็งหางเข้าหางออกนี่ได้แล้ว แม่นบ่พ่อแหลม ทางไฟ เขาเอิ้นทางไฟ ทางไฟได้แล้ว เหลือแต่ทางตรงบัดนี้ มันบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้พี่น้อง บั้งไฟเฮ็ดยากอยู่เด้ เที่ยสิได้มาเป็นบั้งไฟ บัดจูดบาดเดียวมันคือหมดแอดแลดบัดนี้พ่อแหลม มันบ่คุ้มตอนนี้หรอกว่า
เออเนาะ
แทนที่สิจุดแล้วไปเอาบั้งเก่ามาจุดได้จักสองสามเที่ยประมาณนี้แหม ข้อยว่า ฮะ
อันเขาก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ
บ่ มันจังคุ้ม บั้งไฟนี่เขาว่าเนี่ย นี่
ว่ามันแกงบักหอยเด้
ฮะ
ว่ามันแกงบักหอย
แทนที่มันสิบั้งหนึ่งสิจูดได้สามเที่ยจังซี่แหม เฮ็ดยากๆ แหม
แกงบักหอยนี่ เอาไปเทไว้คือเก่า มันเอาผ้าเบียยัด
ไปยืมกันได้บ่บัดนี้
โอ้ย ยืมไปแกงแน่เนี่ย
แต่ว่าหังนับติ ฮะ ยืมมันโบกบักหอยจัก 40 โบกเนี่ยบัดนี้
เออ
บาดนี้มาส่งเหลืออยู่ 35 โบก เสี่ยงเอาละ 5 โบก
ใช่แล้ว
เออ ได้ใช้กันบ่นี่
ใช่
เนี่ย บอกคือเนาะ บั้งไฟเป็นจั่งซั้นแค่นี้เนาะ เนี่ย บั้งไฟจั่งซี้ จูดแล้วนำไปเอาแม่พี่น้อง สมัยก่อนเลาเหล็กเพิ่นนำนี่ล่ะ ข้อยเป็นเด็กน้อย ข้อยจะเคยไปขุดซอยเขาเจ้าอยู่
เป็นเด็กน้อยอยู่บ่เห็น
เอ้า บ่เป็นเด็กน้อยเฮ็ดได้ไงขึ้นมา เกิดขึ้นมากับมีเป็นเด็กน้อยนี่ ผู้ใดผู้ใจจ่อยย่างกันไปบ่หั่น ฮะ
ลูกสาวพ่อใหญ่ศรี
ฮะ
ลูกสาวพ่อใหญ่ศรี
ลูกสาวพ่อใหญ่ศรี คือหุ่นดีแท้เพียว
สุดยอดว่ะ
เออ เฮ้ย ย่างมา เติบ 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 จุด นี่ เอ้ย หยอกกันเนาะพ่อเฒ่า <laughs> อิจฉาเด้ เฮ็ดจั่งใดมื้อคืนนี่คือได้หยอกวะ
ตาร้อนเลยดิ
ฮะ
อิจฉาตาร้อนเลยดิ
เออ อิจฉาแล้วนะ มาบีบดังกันมาเลยนะ หาบีบบ่ว่างเฮ็ดได้ละบัดนี้ๆ
เฮ็ดใส่คนซื่อ
เด้อพ่อแหลม มันหาบีบดังบีบบ่ว่างเฮ็ดได้ละบัดนี้
บ่ตายดอก
เตี้ย เอ้ย มื้อคืนสรุปว่ามื้อคืนเข้าเซเว่นอยู่เด้
โอ้ย
ฮะ เออ
ก็ได้มือถือก็ยัง
อ่ะ
กากๆ เนาะ
หยอกก็บ่ได้ติ
มันยังฮ้อน
มันยังฮ้อน ก็ไปต้องฮ้อนอยู่เนาะของเจ้า
มันฮ้อน
พี่น้อง มัดฟางแล้ว ฟางนี่ก็มัดสองเปาะเด้อ อันดำๆ นั่นบ่เอาเด้อ อันดำๆ เดี๋ยวออกนั่น ก็คือเป็นอัน มัดอันยาง เจ้าก็เป็นคนอนามัยจัดอยู่เนาะ อยู่นำกันกับข่อยสองคนก็ปิดดัง โพดโพอยู่ดิ ว่าคัน บ่คันกันเนาะ
บ่เชื่อเจ้าเนาะ
ฮะ
บ่เชื่อเจ้า
อ้าย บ่คักว่า
ข่อยก็บ่เชื่อข่อย
บ่เชื่อเจ้าว่านะ บัดใส่
ฟาดๆ ฟีดๆ ได้เดี๋ยวนี้
เอ้า อู้ อย่าบอกมาเถอะ เอา เว้าเรื่องบั้งไฟ อย่าบอกมา มันสิจิตตก บั้งไฟเฮาสิบ่ขึ้น โอ้ย เว้าซื่อบั้งไฟเจ้าคืองามแท้พ่อใหญ่แหลม ใช่ไหม สะออนนี่พี่น้อง มันจะเบิ่งเด้อ ผู้ใดอั่นคอบั้งไฟนี่ เหลียวเห็นเหล้าคิงเนี่ย โอ้ เบิ่งแต่หัวบอกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ หัวเขียวจวนหวน เฮ้ย คันเอาไปสั้นไว้ เอาไปนอนไว้นำเลาะต้นไม้เขาเจ้าสิว่า คุณหมอมาแล้วได้ดินี่ ปานหัวหมอว่ะ
หมอก็สิน้อย
ว้าย หมอสันเนาะ หมอบั้งสันแหม แบบเดียวกันเลยเด้ แม่หนวดกุ้งคือปิดละงางอยู่เนาะ กับหางก็บ่ไปนำกัน <laughs> สิได้เคาะบักดูเดือดอยู่ดินี่
โอ้ย เล็บก็จักไปใส่เบิด
โอ้ ก็จักไปเฮ็ดจั่งใด เล็บคือบ่มี
เนี่ยคุ้มตัดออกเบิด
เป็นหยังไปหยิกเขาติ
เพราะว่าหยิกเก็บ
โอ้ แม่นแล้ว บ่มีเวียก คันแข้วก็ไปหยิกเนาะ นี่หนุ่ยใจฮ้าย แล้วก็จับตัดเล็บหมดจนห้วน เอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อแลงเด้อพี่น้อง มื้อแลงเด้อ โปรดติดตามขุนแหลม แสนสถาน 300 ซ้ำซิม สหางบ่ขาด 300 ก็ซ้ำซิม แต่มื้อนี้เซียนยังได้นั่งยิ้ม เซียนไหลมิดอิ่มซิม หลังจากหนึ่ง สอง สาม ปลอย โอ้ย ผิดหวังขนาด หางหักหางขาด เสียเงินให้เซียนถอย งวกหน้างวกหลัง ผิดหวังแล้วข่อย กระเป๋าเกลี้ยงอ้อยห้อย อิหยังก็ต่อไปจำบ่ได้ครับพี่น้อง
จับเสียมือเปล่า เขาสินำข่าวอะ เจ้าจ่ายมื้อนี่ คันเจ้าบ่จ่ายมื้อเจ้าเจ็บโตกันนะ
โอ้ บ่เป็นตาย้าน แต่เจ้าไปจับเสียมือเปล่าจั่งใด
ก็เห็นมันอยู่เลย เห็นมันเรื่อยอยู่ในบ้าน
เตี้ย บักอันนั้นน่ะ
เออ
มันชื่อว่าจั่งใด บอกข้อยมา
เจ้าบักอีหยังวะ
บอกข้อยว่าแต่บ่รุ่นน่ะ
คนสีอัตตปังจังน้อยดอก
อัตตปังเด้อ นั่นล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นตาตีมวยดีวะ
โอ้ย บ่แม่นอันบัก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
แล่นต่ำเข้าคุณแหลมมือสิคักว่า
วุ้ย เจ้ามวยเข่าติพ่อ
มวยเข่า
อันซุมมวยหมัดนี่ย้านบ่
มวยเข่าทั้งศอก
ศอกติ
หมัดนี่บ่สู้ปานใดว่าหมัดนี่
บ่ มวยหมัดเจ้าย้านบ่
ของคนกุดจูดนะ
โอ้ย บ่ได้เบิ่งมวยหลายอาทิตย์แล้วติเฮาเนาะ อาทิตย์ว่าหั่น
อาทิตย์สิมาได้เบิ่ง
อาทิตย์สิมาเขาหยุด โอ้ย มันก็แนวมักเนาะ สิไปคิดนำหยังพี่น้อง สิไปคิดนำหยัง คิดหยังไปแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาสิไปคิดหยังเนาะพ่อแหลมเนาะ
แม่น
อีหลีนี่คิดไปแล้วเป็นไปบ่ได้ ทำให้ตัวเองวิตกกังวลซีเรียส ไม่ต้องคิดหยังเลย คิดว่าตื่นขึ้นมามันแจ้ง ค่ำมามันมืด บ่ายมาได้จูดบั้งไฟ ก็พอแล้ว บ่ต้องไปคิดหยัง ข้าวสารบ่มี ไปลอยเอานั่น ข้าวหัวหน้าอยู่ในคลัง มา บ่ได้ไปคิดหยังเลย แนวกินก็พอได้กินได้อยากอยู่ กบก็ขังบ่ทันได้หมกอยู่หั่น แมงก็ไต่ได้กิน โอ้ย ไปคิดหยัง เกียไป ปลาแดก บ่อึดบ่อยาก จะไปคิดหยังมากมาย คิดมากวิตกกังวลเดี๋ยวก็เป็นประสาท ได้กินหยังก็เอาเนาะพ่อแหลมเนาะ บักม่วงเฮากินก็แล้วเด้ล่ะ หน้านี้มีผลไม้บ่อึดบ่อยาก
สองโบกคนตัวเช้า
โอ้ย มื้อเช้าเห็นมันได้จักโบกมื้อเช้านี่
สองโบก
สองโบกก็อิ่มนี่ล่ะ ครับพี่น้อง มื้อแลงตอนบ่ายๆ ติดตามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามทางช่องพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL ช่องยูทูบ มื้อแลงสิจุดบั้งไฟให้เบิ่ง โปรดติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้ว ให้ยิ้มให้หัว อย่าไห้ ช่วงนี้ ท้ายคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี